สวัสดีครับพี่ๆ FC ทุกท่าน วันนี้มาพบกับแนวทางฮานอยของแม่น้ำหนึ่งงวดประจำวันที่ 15 มีนาคม 2564 กันนะครับ วันนี้แม่น้ำหนึ่งให้ วิ่ง 7 รูด 6 ฟัน 7 นะครับพี่ๆ ส่วนตัวเจาะ 76 70 60 และ 076 กัน 498 นะครับ ขอให้พี่ๆ FC ทุกท่าน โชคดีกับแนวทางวันนี้นะครับ